สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นป .6 วันนี้อยู่กับ Kru Jubjang เหมือนเดิมนะคะ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันค่ะ
มิ้นมีเงินเดือน 45,000 บาท
เก็บออม2/15ของเงินเดือน เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน4/9ของเงินเดือน ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว โจทย์ถามว่ามิ้นมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเท่าไหร่ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามิ้นเก็บออมเนี่ยกับค่าใช้จ่ายในบ้านเป็นเงินเท่าไหร่ เก็บออม ก็คือ2/15ของเงินเดือนของก็คือคูณนะคะ เงินเดือน 45,000 เท่ากับตัดกันได้ไหมเอ่ย ตัดได้นะ15 1 15 15 3 45เหลือ0 3ตัว ก็เป็น 3,000 3,000 คูณ 2 เท่ากับ 6,000 ค่าใช้จ่าย ครูเขียนเป็นใช้จ่ายนะ ใช้จ่ายก็คือ4/9ของก็คือคูณเงินเดือน 45,000 ตัดกันได้เหมือนเดิมเนาะ9 1 9 9 5 45 5 4 20ก็กลายเป็น 20,000 ก็เอาเก็บออมกับค่าใช้จ่ายในบ้านมาบวกกัน จะได้เท่ากับ 26,000 ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็เอา 26,000 ไปลบเงินเดือนก็คือ 45,000 45,000 ตั้ง ลบด้วย 26,000 เหลือเท่าไหร่คะ 19,000 สรุปว่าข้อนี้มิ้นมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเดือนก็คือ 19,000 บาท ตัวอย่างที่ 2 แม่ค้าขายแอปเปิลได้2ส่วน3ของที่มีอยู่ แอปเปิลที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของ แอปเปิลเดิมที่มีอยู่ ดูโจทย์ข้อนี้ดีๆนะคะ ปกติเวลาเราทำโจทย์เราจะเห็นโจทย์ที่มีตัวเลข 2 ตัวหรือ 3 ตัวใช่ไหม แต่ทำไมข้อนี้ให้มาตัวเดียวล่ะ แล้วเราจะตอบอะไร ตอบ2ส่วน3ได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะ2ส่วน3ของที่มีอยู่ ฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเดิมมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่เท่าไหร่คะ3ส่วน3 3ส่วน3นี่คือมีอยู่นะ มีอยู่เดิม ลบที่ขายไปแล้วก็คือ2ส่วน3อันนี้ขาย จะเหลือ เท่าไหร่คะ1ส่วน3ข้อนี้ตอบ แอปเปิลที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่ากับ1ส่วน3ข้อนี้ง่ายนะ วันนี้มีแบบฝึกหัด2ข้อนะคะ แสดงวิธีทำ แล้วก็มาส่งครูในวันเปิดเทอม ใครมีข้อสงสัยไลน์มาถามครูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ